คุณ BP Vlog บอกว่าถ้าโดนฟ้องล้มทรัพย์ที่ผ่อนอยู่จะเป็นอย่างไรครับ ถ้าคุณถูกฟ้องล้มละลายนะฮะก็คือเทกระจาดหมดเลยฮะกวาดทุกอย่างเกลี้ยงบนโต๊ะสมมติคุณมีของวางบนโต๊ะเต็มหมดเลยของกินข้าวกับข้าวโดนเทหมดเลยเททิ้งหมดเลย <laughs> คือถูกฟ้องล้มก็คือถ้าเกิดคุณถูกพิทักษ์ทรัพย์เรียบร้อยเนี่ยนะเจ้าหนี้ทุกอย่างหยุดหมดมาเข้ากองกลางหมดเจ้าหนี้มีหลักประกันเจ้าหนี้ไม่มีหลักประกันมีทรัพย์สินอะไรมาเขาเข้ากองกลางหมด แต่เจ้าหนี้มีหลักประกันจะเอาเข้ากองล้มหรือเปล่าไม่เข้าก็ได้ก็ไปแยกคุยกันนะคือพูดง่ายคือทุกอย่างต้องหยุดหมดนะทุกอย่างหยุดหมดแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ประมาณนั้น คุณโจบอกว่าโทรมาเราไม่รับเลยครับเพราะรับไปก็ถือว่ายังไม่มีจ่ายครับ คือบางทีถ้าเราไม่กลัวการถูกฟ้องอ่ะก็ไม่ต้องรับเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดเรากลัวเนี่ยก็รับไปเพราะว่า ถ้าเราไม่รับเนี่ยมันจะฟ้องเร็วนะครับ คุณมีมี่ ถ้าเราไม่จ่ายเลยในบูโรจะอยู่ถึงกี่ปีคะ ในเครดิตบูโรนะฮะไม่ได้เครดิตยูโรนะนั่นยูโรคัสตาร์แล้ว <laughs> เอาไว้กินเวลาหิว เครดิตบูโรฮะบอใบไม้ คือผมเนี่ยแหละผมไม่จ่ายเลยพูดไปก็ไม่ดีกันเดี๋ยว คนมาด่าอ่ะ คือผมอ่ะเป็นหนี้อ่ะ หลายใบจ่ายไปแค่ใบสองใบที่เหลือปล่อยทิ้งแม่งเลย นะครับ12ปีครับคุณมีมี่12ปีนะครับที่ผมไม่ได้จ่ายนะครับ คุณเลิฟฟูลไดอารี่บอกว่า มีรถมอเตอร์ไซค์หมดแล้ว คืออะไร คงน่าจะผ่อนแต่ยังไม่ได้โอนรถเพราะยังไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยที่ชำระล่าช้าเราจะโดนคดีฉ้อโกง <laughs> ไม่โดนหรอกครับ ไปโดนเรื่องอะไรล่ะครับ ผมผ่อนรถหมดไปตั้งนานนะตั้ง 3-4 ปีผมเพิ่งไปโอนนะมีบางไฟแนนซ์อ่ะเพราะว่ามันติดล่าชงมันติดดอกเบี้ยเบี้ยปรับอะไรผมขี้เกียจไปโอนแม่งแบบหงุดหงิดอะอะไรวะเบี้ยปรับอะไรเยอะขนาดนั้น ผมก็ปล่อยทิ้งไว้แม่งอย่างนั้นอะนะจนสุดท้ายเนี่ย ขายได้ผมก็เอาเงินไปปิดมัน ไม่โดนฉ้อโกงก็เก็บไว้งั้นก็ได้ครับไม่มีโดนฉ้อโกงอะไรหรอกครับเพราะรถมันเป็นชื่อของเขาอยู่เขาจะไปเสียหายได้ล่ะ คุณป้อมเป็นหนี้อยู่แสนกว่าแล้วก็ชำระกับบริษัทเร่งรัดอยู่แต่ก็มีหมายอายัดมาทำไงดีครับทำอะไรยังไงดีก็ต้องไปคุยกับเจ้าหนี้แหละครับนั่นแหละคือ กรณีที่คุณเป็นหนี้เขาอะนะแล้วคุณถูกพิพากษาแล้วอะนะ ผมแนะนำว่าวิธีการที่คุณจะชำระหนี้อะไรเขาก็ตามอะอย่าไปเชื่อเจ้าหนี้มันถ้าเจ้าหนี้บอกว่ามีเท่าไหร่ก็จ่ายมาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันสุดท้ายเนี่ยแปลว่าคุณผิดนัดชำระหนี้อยู่ดีมันมาบังคับคดีมันมายึดทรัพย์ยึดนู่นยึดหนี้อยู่ดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือนี่คือกรณีตัวอย่างอย่างของคุณป้อม เวลาที่เราเป็นหนี้เขาเนี่ยถ้าเราเขาบอกว่าเอ้าสมมติเราโดนพิพากษาแล้วนะเขาบอกเอ้าให้กลับมาจ่ายได้เดือนละ 2,000 เราต้องบอกเอาโอเคครับพี่จ่ายเดือนละ 2,000 ก็ได้แต่ว่า ทำสัญญาผมนิดนึงได้ไหมครับว่าผมต้องจ่ายอะไรไปยังไงอีกกี่ปีกี่เดือนนะไม่งั้นเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเราผิดสัญญาอยู่ดีนะครับจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างเนี่ยมันก็มายึดมาอายัดนู่นนี่นั่นอยู่ดีนะครับบ้านโดน KTC ฟ้องยึดเมื่อมกรามี มีนาเราหยุดส่งบ้านกับ KBank ล่าสุด KBank ทวงยับพูดไม่ดีด้วย ก็คือถ้าเราถูกยึดแล้วเราจะไปจ่ายทำไมล่ะไอ้ KBank มันจะบ้าหรือเปล่า คือถ้าเกิดบ้านที่เราผ่อนเนี่ย KBank แล้ว KTC มายึดเพื่อไปขายทอดตลาดเราก็ต้องหยุดจ่ายเรื่องปกติอยู่แล้ว KBank มันจะมาให้เราจ่ายทำไม เพราะมันจะเตรียมตัวขายทอดตลาดอยู่แล้ว คุณทำถูกต้องแล้วครับ ที่ไม่ต้องจ่ายครับทำถูกต้องแล้วครับ คุณยูย่าบ้านโดนยึดขายทอดตลาดครบตามจำนวน5งวดแล้วน่าจะ5นัดนะแต่ยังขายไม่ได้แบบนี้บังคับคดีจะเอากลับมาขายใหม่อีกไหมครับ คือถ้าเกิดบ้านถูกยึดบังคับยึดทรัพย์ไม่ใช่สิบังคับคดีบังคับพูดง่ายยึดขายทอดตลาดอะนะบ้านถูกยึดขายทอดตลาด นะเขาก็จะกำหนดวันขายทอดนัด1 2 3 4 5มี5นัดเองเหรอไม่ใช่6เหรอ โอเคของคุณยูย่าเนี่ย5นัดก็ถ้า5นัดไม่มีใครเอาเลยเขาก็จะยกไปก่อน นะคือพูดง่าย เก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งคือพูดง่ายคือ ไปเข้าคิวมาใหม่ไปต่อแถวใหม่เดี๋ยวมาอีกรอบไปพักฟื้นก่อน ก็ใช้เวลาประมาณสัก8เดือนถึงเกือบปีเดี๋ยวจะมาอีกรอบหนึ่งครับคุณยังมีเวลาหายใจอีกอย่างน้อย6เดือนแน่ๆนะแต่8เดือนถึง1ปีเดี๋ยวมาอีกรอบนะครับสมบัติเมียโดนยึดไหมครับ สมบัติเมียถ้าเมียจดทะเบียนสมรสกัน โดนยึดครับถือเป็นสินสมรสนะครับ แต่เงินฝาก บัญชีธนาคาร เงินเดือน ไม่ถูกไม่เกี่ยวนะครับจะโดนก็โดนแค่เฉพาะพวกอสังหาริมทรัพย์ แต่ว่าทรัพย์สมบัติของภรรยาที่จดสมเบียสมรสกัน ถ้าภรรยาเป็นได้ทรัพย์สินมาจากการรับมรดก อันนี้ไม่โดนไม่ถือเป็นสินสมรส แต่หลักการก็คือทรัพย์สินที่เกิดหลังแต่งงานนะครับถือเป็นสินสมรส นะโดนทั้งหมด ยกเว้นบัญชีเงินฝากกับเงินเดือนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ คุณ BP Vlog บอกว่าถ้าโดนฟ้องล้มทรัพย์ที่ผ่อนอยู่จะเป็นอย่างไรครับถ้าคุณถูกฟ้องล้มละลายนะฮะก็คือเทกระจาดหมดเลยฮะกวาดทุกอย่างเกลี้ยงบนโต๊ะสมมติคุณมีของวางบนโต๊ะเต็มหมดเลยของกินข้าวกับข้าวโดนเทหมดเลยเททิ้งหมดเลย <laughs> คือถูกฟ้องล้มก็คือถ้าเกิดคุณถูกพิทักษ์ทรัพย์เรียบร้อยเนี่ยนะเจ้าหนี้ทุกอย่างหยุดหมดมาเข้ากองกลางหมดเจ้าหนี้มีหลักประกันเจ้าหนี้ไม่มีหลักประกันมีทรัพย์สินอะไรมาเขาเข้ากองกลางหมด แต่เจ้าหนี้มีหลักประกันจะเอาเข้ากองล้มหรือเปล่าไม่เข้าก็ได้ก็ไปแยกคุยกันนะคือพูดง่ายคือทุกอย่างต้องหยุดหมดนะทุกอย่างหยุดหมดแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ประมาณนั้นคุณทวีศักดิ์ผมไม่จ่ายมา7ปีแล้วตรวจบูโรไม่ติดแบ็คลิสต์ครับโอ้ อย่าใช้คำว่าแบ็คลิสต์นะครับพี่ใช้คำว่าเครดิตบูโร เพราะว่าคือพูดง่ายคือถ้าไม่ติดบูโรแล้วก็ไม่ติดบูโรไม่ใช่แบ็คลิสต์คนละอันกันนะแบ็คลิสต์นั่นคือกรณีที่ถูกบังคับคดีอ่ะบังคับคดี ยึดทรัพย์ได้อะนะเรียกแบล็คลิสต์ติดแบล็คลิสต์อย่างผมเองเนี่ยผมติดแบล็คลิสต์นะผมติดแบล็คลิสต์อยู่คุณก็เก่งว่าดูหลายคนแต่งงานมีปัญหาบ้านหนี้สินจริงๆไม่น่าจดทะเบียนกันเนาะจะได้ไม่มีปัญหาอย่างผมกู้บ้านโน่นนี่ก็คนเดียวเมียไม่มาร่วมด้วยดีฮะเมียได้ไม่ต้องมารับรู้หนี้สินคุณก้าวเจนนายเจนรบกวนครับตอนนี้กำลังจะผ่อนสินเชื่อไม่ไหว ควรเข้าโครงการแก้หนี้เพื่อปรับโครงสร้างหนี้ดีไหมครับ ไม่รู้ว่าข้อเสียมีไหมหรือหยุดจ่ายไปดีครับขอบคุณครับกลัวการปรับโครงสร้างหนี้เพราะประวัติเสียครับ แม่ผมเจอคำถามที่ผมชอบอยากตอบมากเลยคุณก้าวเจนบอกว่าตอนนี้คุณก้าวเจนกำลังผ่อนสินเชื่อไม่ไหว ใช่ไหมครับจับประเด็นนี้ดีๆนะครับ คุณก้าวเจนบอกว่าคุณก้าวเจนกำลังผ่อนสินเชื่อไม่ไหวคือผู้ง่ายจ่ายหนี้ไม่ไหวแล้วแต่ไม่อยากปรับโครงสร้างหนี้เพราะกลัวประวัติเสียคือถ้าเกิดปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้วเนี่ยประวัติเสียแน่นอนใช่ไหมอ่ะแล้วผมถามคุณก้าวเจนว่า แล้วถ้าคุณก้าวเจนไม่ปรับแล้วคุณจ่ายไม่ไหวอ่ะประวัติคุณจะดีเหรอ <laughs> ไหนตอบผมหน่อยดิ คุณจ่ายหนี้ไม่ไหวอ่ะแล้วคุณจะจ่ายไหม แล้วประวัติคุณจะดีไหม ฮะจากเนี้ยเนี่ยเดือน มิถุนาเนี่ยกรกฎาสิงหากันยาตุลาเนี่ยจะดีไหม คุณจะจ่ายได้ไหมแล้วประวัติคุณจะเสียไหม มันก็เสียอยู่ดีหรือเปล่า ประวัติคุณก็เสียอยู่ดี นะเพราะฉะนั้นปรับโครงสร้างหนี้ มันยังมีโอกาสรอดแต่ถ้าเกิดคุณไม่ปรับโครงสร้างหนี้แล้วคุณจะจ่ายยังไงก็คุณบอกว่าคุณจ่ายไม่ไหวและคุณกลัวเครดิตบูโรเสียแล้วถ้าเกิดคุณไม่จ่ายบูโรคุณก็เสียอยู่ดีถ้าคุณไม่อยากให้บูโรเสียคุณก็ต้องไปจ่ายแต่คุณก็บอกว่าคุณจ่ายไม่ไหวตกลงมันยังไงกันแน่ <laughs> ผมก็เลยงง แต่คุณเจ๊เดี๋ยวคงเป็นเพราะการสร้างหนี้เพิ่มครับเช่นบัตรกดเงินสดครับสุดท้ายถึงเวลาที่ก็คุณก้าวเจนเป็นอย่างนี้แหละคุณถึงเป็นอย่างเงี้ยถ้าเราคิดว่าเราจ่ายหนี้ไม่ไหวแล้วเรายิ่งกู้เราก็ยิ่งเละนะครับหลายๆคนที่ผม consult ให้อะ หลายคนบอกว่าถ้าผมฟังช่องพี่มาตั้งแต่2ปีที่แล้วอ่ะ ผมจะหยุดหนี้ไว้แค่ 2-3 แสน เพราะผมเริ่มรู้สึกว่ามันไปไม่ได้ผมก็จะหยุดหนี้แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาเจรจาหนี้กับเจ้าหนี้ไปแต่ผมไม่ยอมหยุด2ปีที่แล้วผมไม่หยุดผมก็ยังกู้กู้นู่นกู้นี่มาหมุนไปหมุนมาจาก 200,000 กลายเป็น 7-8 แสนนะครับสุดท้ายยิ่งแก้ยากเพราะนั้นเนี่ยถ้าเรามีปัญหาในการจ่ายหนี้เขาเนี่ยอย่าใช้วิธีการกู้เงินมาปิดหนี้คุณต้องไปเจรจาหนี้กับเจ้าหนี้แค่นั้นเองคุณมีเจ้าหนี้อยู่3เจ้าหนี้คุณก็เจรจากับ3เจ้าหนี้ไม่ใช่ไปกู้เจ้าหนี้นี้เพิ่มเจ้านี้เพิ่มหนี้เพิ่มกลายเป็น5เป็น10เงี้ยไม่ถูกต้องมีแค่3ก็คุยแค่3จบเอาแค่จบแค่ตรงนี้ไม่ต้องบานปลาย นะครับแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นปรับโครงสร้างหนี้ก็ปรับไปสิไม่เห็นต้องไปกังวลเลยปรับโครงสร้างหนี้มันไม่ได้ปรับโครงสร้างหนี้ความหมายคืออะไรรู้ป่ะคือตอนที่คุณกู้เขาครั้งแรกก็คือเซ็นสัญญากู้การที่คุณจะเซ็นสัญญากู้ฉบับใหม่มันก็อ้างอิงฉบับเก่าคือการปรับโครงสร้างหนี้นั่นแหละเช่นสัญญากู้ฉบับใหม่ฉบับแรกฉบับเดิมผ่อนเดือนละ10,000อ่ะปรับโครงสร้างหนี้บอกว่าอ่ะตามที่คุณเคยกู้เงินอะไรอย่างนี้ปรับโครงสร้างหนี้เหลือผ่อนเดือนละ 6,000 มันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายถ้าคุณผ่อนได้คุณก็ผ่อนได้คุณก็หมดหนี้เครดิตบูโรมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะแยะนะครับนั่นเองคุณทวีศักดิ์ถ้าติดแบ็คลิสต์ธนาคารจะตรวจเจอไหมครับเจอครับ เจอหมดแหละ มันไม่ใช่อยู่ในบูโรอย่างเดียวมันอยู่ในแบ็คลิสต์มันจะมีฐานข้อมูลแบ็คลิสต์อยู่เจอครับคุณแอปเปิลว่าพี่อู๋ถ้าเราโดนฟ้องแล้วเราไม่มีทรัพย์เราจะใช้ชีวิตปกติไหมแล้วเราจะใช้บัญชีธนาคารได้ไหมคะหรือต้องใช้บัญชีคนอื่น คือก็ใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆนิดนึงอะครับ <laughs> แต่มันไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า เป็นแบบ เหมือนโจรหนีหมายจับขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าบัญชีเงินฝากบัญชีธนาคารเนี่ยนะครับ น่าจะเช็คยากชั่วโมงนี้น่าจะเช็คยากไม่เหมือนแต่ก่อนก่อนมีกฎหมาย PDPA อ่ะเช็คง่ายตอนนี้เช็คยากผมเองอ่ะมีลูกหนี้ที่ผมต้องตามหนี้ผม <laughs> หาเช็คยากชิบหายเลยหายากมากเช็คตามยากมาก พวกทรัพย์สินพวกอสังหาริมทรัพย์ต้องเช็คง่ายกว่าหาเจอง่ายกว่า ผ่อนมอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าค้างครั้งว่า3เดือนจะถูกยึดรถหมายถึง3เดือนติดต่อกันหรือ3ครั้งเดือนเว้นเดือน3เดือนติดต่อกันมั้งครับไม่รู้คุณดูสัญญาดูดิฮะต้องอ่านสัญญาดูครับคุณอู๋ชื่อเหมือนผมเลยนะ <laughs> อ่านสัญญาดูครับผมไม่รู้หรอกอ่านสัญญาดูคุณเมเมว่าโดนกสิกรฟ้องแพ่งไม่มีทรัพย์สินแต่มีชื่อในธุรกิจเก่าจะต้องไปศาลไหมโดนกสิกรฟ้องไม่มีทรัพย์สินแต่มีชื่อในธุรกิจเก่าจะต้องไปศาลไหม มีชื่อไม่มีชื่อก็ไม่เกี่ยวหรอกเพราะว่าเขาฟ้องส่วนตัวคุณเมย์หรือเปล่า ก็คุณเมย์ก็ไปหน่อยก็ดีฮะไปดูหน่อยถ้าคุณเมย์กะว่าจะทิ้งชีวิตนี้คุณไม่สนใจแล้วก็ไม่ต้องไปหรอก แต่ว่าถ้าคิดว่าจะรื้อฟื้นธุรกิจอยู่หรืออนาคตยังมีคือพูดง่ายคือไม่อยากชิ่งอ่ะถ้าไม่อยากชิ่งก็ไปนะครับก็ไปคุณพี่คนนี้บอกว่าไม่ได้ไปศาลเขาจะนัดไปอีกไหมครับถ้าเราไม่ไปคือถ้าเกิดเขาพิจารณาพิพากษาไปแล้วเขาไม่นัดแล้วครับจบเลยครับคุณหมูเขามีจดหมายมาทวงหนี้เขาให้เราติดต่อภายใน20วันติดต่อดีไหมคะ ก็ลองติดต่อเขาไปดูสิฮะลองไปฟังเขาดูก่อนนะครับไม่ต้องไปกลัวหรอกไม่ต้องกังวลลองไปฟังดูก่อน ของผมโดนหมายบังคับคดีที่ดิน แล้วก็บ้านแล้วนานไหมครับกว่าจะขายทอดตลาดผมจะไปคุยกับธนาคาร ตอนนี้ยังคุยกับธนาคารได้นะครับถูกบังคับคดีก็ยังคุยกับธนาคารได้ ก็มีหมายบังคับมาก็คุณยังมีโอกาสนะคุณยังคุยกับเขาได้เขาถอนยึดให้คุณได้ถอนเขาเรียกงดขายทอดให้ได้ หรือถอนยึดได้ยังมีโอกาสลองเข้าไปคุยดูลูกค้าผมถูกบังคับคดี จะขึ้นขายทอดตลาดอยู่แล้วผมยังไปคุยให้งดขายทอดได้เลย นะคุยได้ครับก็ไปคุยกับเขาดูแต่ว่าต้องก็เงื่อนไขก็จะยากขึ้นกว่าก่อนที่จะถูกบังคับคดีอ่ะ นะเงื่อนไขก็จะยากกว่าคุณเลิฟ ทำค้าขายเจ้าหนี้จะสืบทรัพย์แล้วอายัดบัญชีออมทรัพย์ไหมคะมีเงินขายของเข้าบัญชีทุกวันก็อย่างที่ผมบอกว่าการสืบทรัพย์บัญชีเงินฝากสืบทรัพย์ยากครับแต่ถามว่ามันมีโอกาส สืบเจอไหมมันก็มีโอกาสแต่ว่ามันยากให้ผมฟันธงไม่ได้ครับ <laughs> แต่ว่ามันมีโอกาสสืบเจอแต่มันยาก ตอบฟันธงไม่ได้ครับ My House Monkey พิพากษาแล้วหนี้บัตรให้ผ่อนจ่ายรายเดือนจบภายใน48เดือนแต่ตอนผ่อนเรามีล่าช้าไป4ครั้งทางเจจะบังคับคดี ก็ถ้าเราผิดสัญญายอมเขาก็มีสิทธิ์ทำได้นะครับ ก็ถือว่าเราผิดสัญญายอมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทำยอมที่ศาลน่ะมันจะผิดสัญญาไม่ได้ครับคุณแม็กซ์จะไปคุยกับธนาคารเพื่อไกล่เกลี่ยขอผ่อน เวลาหาเงินได้ไหมได้ครับลองไปคุยกับเขาดูก่อนนะครับ Cash Joy A Money ส่งเจ้าหน้าที่มาทวงถึงที่ทำงานทำไงได้บ้างคะ เขามาหรือยังครับเขามาทวงถึงที่ทำงานหรือยัง นะหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยกลัวเจ้าหนี้มาทวงหนี้ที่ทำงาน ผมถามว่าที่ทำงานคุณเป็นยังไงอะสภาพแวดล้อมการทำงานเป็นไงเป็นโรงงาน เป็นอะไรมันจะมาหาคุณที่โต๊ะทำงานได้หรือเปล่าล่ะ คุณลองนึกภาพดูถ้ามันมาหาที่ทำงานมันต้องไปเจอใครเป็นด่านแรกเจอรปภ.รปภ.จะให้เข้าหรือเปล่าหรือไปเจอประชาสัมพันธ์มันก็คงเข้ามาในออฟฟิศคุณไม่ได้เปล่า นะก็ให้มันนั่งรออยู่แล้วคุณก็เดินลงไปหามันแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่เห็นมีอะไรไม่ต้องไปกลัวแหละครับไม่เห็นจะต้องกลัวอะไรเลยไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นเลยครับชวนเพื่อนผู้ชายไปสัก 4-5 คนเนี่ย <laughs> ไปหาแล้วมาทำไมอ่ะ นะครับไม่ต้องไปกลัวหรอกครับ โอเคครับวันนี้ไปแล้วฮะสวัสดีครับ